น้องๆรู้กันไหมว่าทำไมตอนที่เราทำ PT MT แบบชนิด Fluorescent เราจึงเห็นมันเป็นสีเขียวเหลืองแบบเรืองแสง ก็มาดูในส่วนของตรงนี้กันก่อนนะคะ สเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงคำนี้ค่ะ ที่เราเคยได้ยินกันมาตอนเด็กๆ เจ้าตรงความยาวคลื่นประมาณ สี่ร้อย จนถึง เจ็ดร้อย nm มันเป็นความยาวคลื่นที่ตาเรามองเห็นได้นะคะ ตอนที่เราทำ PT MT แบบชนิด Fluorescent หนึ่งในพระเอกที่สำคัญก็คือเจ้าตัว UV lamp ค่ะ สารนะคะที่อยู่ใน PT MT แบบชนิด Fluorescent มันจะดูดกลืนเนี่ยค่ะที่ความยาวของแสงนะคะ UV light ที่ดูดกลืนที่ สามร้อยหกสิบห้า nm แต่เราจะพบว่าที่ สามร้อยหกสิบห้า nm เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยตาเรายังมองไม่เห็น หลังจากนั้นเนี่ยค่ะ มันจึงมันจึง emit ออกมานะคะ ปล่อยออกมาค่ะที่ ห้าร้อยยี่สิบ ถึง ห้าร้อยห้าสิบ nm ซึ่งมันก็คือเป็นแบบสีเขียวเหลืองแบบเรืองแสงนะคะ ดังนั้นตอนนี้ได้นะคะว่าทำไมตอนที่เราทำ PT MT แบบชนิด Fluorescent เราจึงเห็นเป็นสีเขียวเหลืองแบบเรืองแสงค่ะ